สวัสดีครับ ผมเจครับ วันนี้เนี่ยเรามีห้องที่มีทำเลดีมากเลยนะครับ ไอวี่สาทรซอย สิบ นะครับ อยู่ใกล้กับ BTS ช่องนนทรีชั้น ยี่สิบหก นะครับ วิวสวยมากเป็นวิวเปิดโล่ง แล้วก็ยังมองเห็นตึกมหานครอีกด้วยนะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom one bathroom นะครับ ซึ่งมีพื้นที่ สี่สิบสอง ตารางเมตร รายละเอียดห้องเป็นยังไงบ้างครับ ตามผมมาเลยครับ ในส่วนแรกเนี่ยส่วนครัวนะครับ มีตู้เย็นนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบนะครับ พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ ครัวแบบ built-in นะครับ โต๊ะทานข้าวนะครับ ถัดมานะครับกันในส่วนของ living room นะครับ โซฟานะครับขนาด สอง ที่นั่งให้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับ มีเครื่องซักผ้าให้หนึ่งเครื่องนะครับโซนถัดมาห้องนอนนะครับเฟอร์นิเจอร์พร้อม แล้วก็มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะครับ เป็นห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งนะครับสำหรับท่านใดอยากจะมาชมห้องจริง ยินดีพาทุกท่านชมห้องนะครับ เจจาก Winner Property ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ